ชาวราศีพฤษภครับ ดาวพุธขยับย้ายชีวิตเราขยับนะครับเรื่องใดบ้างนะฮะชัดเจนนะครับมันมีเรื่องของเงินเรื่องของครอบครัว แล้วก็เรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับมันมีรายละเอียดดังนี้ครับ ยี่สิบห้าครับต้องบอกว่ายี่สิบห้าสิงหาถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับเดือนกันยานะฮะก็ไม่ถึงเดือนเพียงแต่ว่าสำคัญเลย มันจะมีกิจกรรมอะไรที่จำเป็นต้องใช้เงินเกี่ยวกับครอบครัวเป็นพิเศษ และมีโอกาสที่ จะต้องช่วยเหลือคนในบ้านในคนในครอบครัวนะครับหรือแม้แต่ถ้าตัวเราเองเดือดร้อนมีปัญหา จะเป็นคนในบ้านคนในครอบครัวหรือคนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนสามารถกลับมาช่วยเหลือเราได้อีกนะครับ นี่คือจุดเด่น การพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกในทุกมิติประสบผลสำเร็จ ดาวเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองนะครับหรือว่าแม้แต่ในช่วงนี้มุมดาวพุธคือปากวาจานะ สัมพันธ์กับดาวอาทิตย์นะฮะ มันมีนัยยะอย่างหนึ่งคือ ช่วงนี้พูดคุยอะไรเรื่องเงิน หรือแม้แต่จะทำเอกสารนะครับทำสัญญาทำสัญญา ทำนิติกรรมนะทำพิธีกรรม ทำธุรกรรมนะฮะอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเงินทองหรือทรัพย์สินนะฮะจะประสบผลสำเร็จครับในช่วงนี้ คือเผื่อว่าเพื่อนๆนะครับ มีไอเดีย ที่อยากซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคาเท่าที่เงินเราพอมีนะไม่ใช่ว่าคนทุกคนก็อยากหมดเลยนะฮะ เพียงแต่ว่าปริมาณที่จะซื้อเนี่ยหรือจำนวนที่จะซื้อ มันพอกับสิ่งที่เราต้องการไหม ถ้ามันโอเค อ่าพอและในดวงชะตามันสามารถซื้อได้นะฮะ คนลังเลพออะไรแต่ไม่รู้ซื้อดีหรือเปล่าโอเคให้รู้ว่าโอเคช่วงเนี้ยในช่วงเวลาที่เหลือนะครับเวลาที่มีดาวพุธย้ายนะฮะมันมีดวงการใช้เงินเกี่ยวกับครอบครัวมากกว่าปกติ แต่มันมีจุดเด่นนะครับ ถ้ามีเรื่องเดือดร้อน มีคนช่วยนะ มีเรื่องที่แบบไม่สบายใจอึดอัดใจเดี๋ยวมีคนช่วยให้รู้ว่าปัญหาต่างๆที่เผชิญอยู่นะฮะ มันมีทางออกเสมอ มันอาจจะใช้เวลาในการแก้นิดนึงแต่มันมีทางออกเสมอ มุมดาววาจาเด่นเพื่อนๆครับถ้าสมมติว่า เราจำเป็นต้องคุยเรื่องสำคัญอะไรเกี่ยวกับผลประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวหรือเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะครับ มีดวงสำเร็จนะฮะเผื่อมีไอเดียอยากทำในส่วนตัวเป็นพิเศษสามารถทำได้ ดาวเกี่ยวกับการแก้ปัญหาสำคัญเด่น เผื่อเพื่อนมีปัญหาอะไรต้องคิดต้องทำต้องแก้ต้องเคลียร์โอเคลงมือได้นะครับ สังเกตไหมครับว่าดาวพุธขยับย้ายรอบนี้ มันมีดีที่ ไอเดียปัญญาการหมุนเงินการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าได้ซื้อของที่ถูกใจ มันมีจุดเด่นคือคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาเอ่ยปากให้ใครช่วยเหลือยังพอได้อยู่ มันมีดีที่ ตัวเองนะครับถ้ามีปัญหาส่วนตัว เราสามารถแก้ด้วยตัวเองนะครับได้แทบทุกเรื่องเลย แล้วก็ในช่วงนี้มันจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับบ้าน และครอบครัว บ่อยเป็นพิเศษนะครับ บางคนมีดวงไปไหนมาไหนกับคนในครอบครัวบางคนมีกิจกรรม ต้องทำอะไรที่บ้าน บางคนอาจจะเป็นเรื่องของคนมาเยี่ยมบ้านนะครับคนที่ญาติพี่น้องนะครับเพื่อนฝูงคนที่ไม่เจอกันมานานก็กลับเจอกัน แล้วก็มีดวงในช่วงนี้นะครับ มีโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับเข้ามาให้ได้ทำ เพราะว่าโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับมันเหมือนกับว่า เราเคยมีไอเดีย อยากทำในส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับแต่หาจังหวะไม่ได้เออช่วงนี้จะขยับขยาย ในการหารายได้พิเศษก็ได้นะฮะหรืออยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษงานเอางานอดิเรกมากลายแปลเป็นเงินก็ได้ จังหวะดาวมันดีนะครับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแล้วก็เรื่องของการหารายได้พิเศษนะครับนี่ว่าไปนะฮะ ดวงมีโอกาสได้โชคลาภนะครับ เลขที่บ้านหรืออะไรเกี่ยวข้องกับบ้านนะให้โชคให้ลาภ คนในบ้านนะครับอ่าหรือว่ามีถ้าใครที่ทำงานในบ้านช่วยได้ดีมากนะครับ สำคัญระยะนี้นะฮะ ระวังการช่วยเหลือใครและทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะฮะมันมีนะไม่ใช่ว่าโอ้มันต้องดีเสมอดีเสมอครับ ห่วงเรื่องของคนพูด กับเราอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งหนึ่งนะครับ หรือ พูดแล้วไม่ไม่ไม่เป็นคำพูดนะบางทีแบบรับปากแล้วก็ ไม่ทำตามนะก็มีนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง มุมดาววาจาเด่นนะครับ ช่วงนี้เผื่อมี เหตุปัจจัยอะไรต้อง วาจาเด่นก็แปลว่าพูดเรื่องสำคัญกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่คุณพ่อคุณแม่หรือ บุปการีหรือ ใครที่เราผู้ใหญ่ที่เรารักเคารพและศรัทธา ช่วงนี้คำพูดมันมีน้ำหนักนะครับ ผมเลยมองว่าเผื่อเพื่อนๆจะมีเรื่องอะไรที่จะให้ใครช่วยเหลือนะฮะ คุยช่วงนี้ได้ครับ จัดการช่วงนี้ได้นะฮะ มีเรื่องสำคัญสามารถจะเคลียร์เรื่องต่างๆในช่วงนี้ได้ทั้งหมดเลย นี่คือจุดเด่นนะครับ ประการสำคัญฮะอันนี้คือดาวพุธเล็งราหู ก็ต้องระวังอย่างนะคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดนะ บางทีมันก็มี นัดแล้วไม่มาหรือนัดแล้วลืมนะไม่ใครใครก็ลืมคือมันต้องแบบเน้นย้ำเรื่องนิดนึงถ้า มีเหตุที่ต้องนัดหมายใครนะครับ ต้องเน้นย้ำดีๆโอเคเจอกันตามนั้นนะที่นี้นะเวลานั้นนะอะไรคือมันต้องเน้นย้ำ ไม่งั้นบางทีมีหลุดมีหลุดนะฮะไม่เราก็เขาหลุด ข้อต่อมาครับ ดาวพุธนะฮะเป็นเจ้าเรือนปุตตะโคจรพันธุนะฮะเล็งเสาร์ราหู ว่าไปช่วงนั้นนะครับ พูดอะไรเนี่ยคนยังเชื่อถือเชื่อฟังนะ หรือคนก็ เอากับเราด้วยนะครับอินตามนะครับช่วงนี้พยายามพูดเนื้อเนื้อเน้นๆอะไรที่แบบพูดแล้ว มันอาจจะปล่อยมุกเยอะเกินอ่าหรือว่า เล่นเยอะเกินในการพูดช่วงนี้ต้องแบบเบาๆนะฮะอย่าเพียงอย่าเล่นมากคนเขาจับจ้องในภาษาและความหมายของเรา เดี๋ยวเขาจะจำผิดๆถูกๆนะครับข้อดีอย่างนะฮะดาวพุธขยับย้ายรอบเนี้ย ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตาม สามารถเล่า ให้คนที่บ้านหรือคนที่เรารักเคารพและศรัทธาฟังได้ คือมันมีคนช่วยนะครับเพียงแต่ว่ามันมักจะเป็นคนใกล้ตัว ฉะนั้นถ้าเราจะระบาย หรือจะเล่าอะไรให้ใครฟังนะฮะ ก็โอเคช่วยได้นะครับ มันมีอย่างนึงฮะเพื่อนๆฮะ ชาวราศีนี้ มันมีผมเรียกว่าโอกาสใหม่ๆมาให้คว้าไว้นะครับเผื่อมีโอกาสอะไรใหม่ๆ ที่เราคิดหรืออยากทำครับสำเร็จนะครับ มองดูอย่างหนึ่งช่วงนี้นะครับมีคนจับผิดนะ ทำงานต้องระวังนะครับมันมีคนจับผิดบางทีคอยสอดส่องหรือบางทีบังเอิญไปเจอเราพอดีนะฮะช่วงนี้ระวังงานดีๆต้องเรียกรัดกุมรอบคอบ แต่เดี๋ยวอยู่ๆเกิดซวยนะครับ คือต้องแบบ รอบคอบรัดกุมแล้วก็ระวังเรื่องของคำพูด มุมดาวอย่างครับเราจะแข่งกับเวลานะฮะ มันจะมีงานที่โอ้โหเพียบเลยนะ งานปุบปับฉับพลันงานที่คาดไม่ถึงนะฮะหรือว่าอยู่ๆโดนแคนเซิลคือจะมันเราจะต้องแข่งกับเวลาด้วยแล้วก็คอยตรวจสอบงานให้ละเอียดด้วยนะครับ เห็นไหมดูมันเหนื่อยๆนะ แต่ผลลัพธ์ดีนะเรื่องเงินก็โอเค เรื่องงานนะครับก็ไหว้วานให้ใครช่วยเหลือได้ แล้วก็เออจะว่าไปครับเรื่องของความรักนะครับมันก็มีเอี่ยวด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับเรื่องของความรัก ผมบอกได้ว่า อาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะหรืออาจจะว่างไม่เท่าไม่ตรงกันนะครับก็อย่าไปซีเรียสเครียดเรื่องนี้มากจังหวะดาวมันเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ดาวพุธที่สัมพันธ์กับดาวอาทิตย์นะฮะ มันมีนัยยะอย่างหนึ่งคือสามารถจะแก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้นะครับ เผื่อเรามีอะไรที่แบบมีคนขอความช่วยเหลือ แล้วเราอยากเราอยากช่วยโอเคช่วยได้ช่วยได้ดีช่วยสำเร็จแต่จะมีคนครหาหรือมีคนพูดไม่เข้าหู ฉะนั้นต้องหนักแน่นนะครับหรือว่ามีอะไรที่จะชี้แจงมีอะไรที่มันต้องให้ชัดเจนทั้งโปร่งใส ก็เอามาคุยเอามาเคลียร์ในช่วงนี้ได้นะครับ นี่เรารู้ดวงล่วงหน้านะฮะได้ยาวเลยมันสามารถจะปรับจูน ให้ชีวิตเราเรื่องยากๆให้มันลดลงไป ให้เรื่องปัญหาที่มีปัญหาให้มันจบลงไปโดยไวเรื่องดีๆจงขยายขึ้นมา นี่ครับคือจุดที่เรารู้ในปัจจุบันนี้ครับ ลุยเต็มที่นะครับงานหรือภารกิจต่างๆค่อนข้างจะยุ่งๆหน่อย เวลากลับบ้านจะน้อยลงนะครับไม่เป็นไรก็ว่ากันไปเอาตามหน้างานก่อน โชคดีครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ